เวลาประมาณ2ปีอะค่ะ
อืม
แล้วเป็นคนขายเองหน้าร้านด้วย ทุกคนถ้าอย่างคนณปัจจุบันตอนเนี้ยหมวยก็ยังเป็นคนรับสายเองนะคะหมวยจะไม่จ้างคนรับสายเพราะหมวยเชื่อว่า
อืมอืม
ทุกคนนะคะอยากคุยกับหมวย
อืม
หมวยจะเป็นคนที่ใส่ใจ ทุกคนอะ
อืม
หมวยว่ามันเป็นอะไรที่อยู่กันนานอะ
เพราะเขาโทรมาแล้วเขาก็ต้องการคำตอบเนาะ
ใช่แล้วการที่เราคุยกับเขาแล้วแบบเขาบอกว่าเขาเป็นอะไรเขาหน้าเนี่ย
อืม
เราไม่ได้ว่าเรายัดสินค้าให้เขานี่ แต่เราแบบ ขายให้เขาด้วยคำที่ว่าเฮ้ย เราเข้าใจคุณนะคุณเป็นแบบนี้นะนั่นเท่ากับคุณก็ไม่ได้เปลืองเงินเยอะ
อืม อืม
แล้วคุณก็ได้อย่างที่คุณต้องการ เนี่ยค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้หมวยอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะคือลูกค้ารักเราอะเราก็รักลูกค้าเราเป็นพี่น้องกันอะ
จะพูดว่าอะไรดีไม่ได้ขายเองแต่ว่าอยู่คลุกคลีกับอันเนี้ยพวกเนี้ยคนรอบตัวหรือว่าอะไรแบบเยอะมากซึ่งจะแบบว่ามองว่า โอ้ตลาดเดี๋ยวเนี้ยยิ่งมาปีเนี้ยคือมันแข่งขันกันสูงมาก
จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วละค่ะที่ค่อนข้างสูงเลยนะแล้วพอมาปีเนี้ยเริ่มมันเหมือนว่าเริ่มใครๆก็ทำได้ไง
อืม อืมใช่ คือแลบที่แบบว่าคนหนึ่งที่แบบว่าปิดบังมาตลอดว่ามันคือที่ไหนอยู่ๆก็แบบมันก็ไอ้แลบอันนั้นก็จะแบบว่าเปิดตัวขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งแบบ
ก็มีแต่ว่าของหมวยจะมีโรงงานอยู่ไงค่ะ
อืม
ที่แบบทำกันมานานมากตั้งแต่เริ่มเปิดเลยอะ
อืม
แล้วก็ข้อดีคือ เขาก็ใช้ความเป็นเหมือนพี่น้องด้วยกันไงเราก็เลยทำกันได้คือไม่ว่าจะวิจัยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราบอกว่าขอวิจัยอีกหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ยังโอเคนะ ถ้าเป็นที่อื่นคือตามนี้ตามนี้แต่นี่คือถ้าเรายังอยากทำสูตรใหม่
อืม
เราบอกเขาว่าเนี่ย ทุกครั้งที่คุณมาเหมือนจะถามว่าพอใช้แล้วเป็นไงบ้างคะเหมือนไม่ได้ต้องการแค่คำชมนะ
อืม
บางทีเขาจะบอกว่าเป็นแบบนี้
ไปพัฒนาต่อ
เราก็ไปพัฒนาว่าจริงๆแล้ว เขามีปัญหาอะไรบ้างในเรื่องผิวหน้าเนี่ยพอเราได้คุยคุณหมอเขาจะแบบเออใส่ใจเราอะ
อืม อืม
เราก็เหมือนว่าเราก็ใส่ใจเขากลายว่า มันก็เลยไปได้ดีอะค่ะ
อืม
แต่ว่าบางทีบางตัว2 ปีเงี้ยกว่าจะได้ออก
อืม
แต่ออกมาถือมาทิ้งก็คนก็ติดเลยนะแล้วคนไม่แพ้ไงก็เลยกลายว่า อยู่ได้มาถึงทุกวันเนี้ย
พี่หมวยรับจดแบรนด์ด้วยใช่ไหม
จริงๆรับจดแบรนด์ไหมคะ
ตอนนี้มันมีตัวที่แบบเหมือนแบบไอ้แก้แบบแตกลายอะไรอย่างนี้ป่ะ
อืมมีนะตอนนี้ก็กำลังวิจัยอยู่เพราะ